นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ สามสิบเจ็ด วัตถุดิบ ปลาแซลมอนดิบก็อร่อยดีแต่เอียนไม่ชอบกินของดิบอีกอย่างนี่เป็นต่างโลกใครจะรู้ว่าปลาที่นี่กับโลกเดิมเหมือนกันไหม มีปรสิตที่ไม่มีใครรู้จักหรือเปล่า การย่างแน่นอนว่าเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า ฮีเลียดยังไม่กลับอาเลนยังหลับอยู่เอียนจัดเสื้อผ้าพบว่าขากางเกงมีรูอีกหลายรูทำให้เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย ดูท่าต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ตอนนี้หน้าร้อนยังดีแม้ร่างกายคนเทราจะแข็งแรงขนาดไหน พอถึงฤดูใบไม้ร่วงและหน้าหนาวก็ไม่สะดวก เด็กชายถอดเสื้อผ้าเปียกออกวางไว้ข้างกระถางไฟให้แห้งเริ่มจัดการปลาแซลมอน หยิบมีดแล่ปลาจุ่มน้ำลับคมบนหินลับมีดเอียนชำนาญการตัดหัวปลาในคราวเดียว จากนั้นตัดลำตัวสุดท้ายแยกหางออกเดี๋ยวเขาจะใช้หางหัวและก้างต้มน้ำซุปไม่ทิ้งอะไรให้เสียเปล่า ต่อมาก็ผ่าปลาตามแนวก้างตั้งขึ้น เอียนระมัดระวังแยกก้างและกระดูกออก เหลือแต่เนื้อล้วนๆ ปลาแซลมอนตัวนี้เป็นระดับไอสีฟ้าจริงๆเนื้อปลาดูสดนุ่มแค่ดมก็มีกลิ่นหอมหวานจางๆทำให้เอียนอดกลืนน้ำลายไม่ได้ ความหิวพุ่งขึ้น น่าเสียดายที่เครื่องเทศและน้ำมันไม่พอ ไม่งั้นทอดเนื้อปลาและก้างแล้วค่อยตุ๋นซุป จะอร่อยกว่าต้มปลาน้ำเกลือเยอะ เอียนเสียดายวัตถุดิบ เขาทำอาหารเองบ่อยๆบนโลกเดิมฝีมือดีทีเดียวและเนื้อปลาแซลมอนครั้งนี้บนโลกเดิมเป็นวัตถุดิบระดับสูงสุด แต่เขากลับไม่สามารถปลดปล่อยความอร่อยได้เต็มที่ ปลาย่างก็ดี เพราะวัตถุดิบชั้นดีมักต้องการวิธีปรุงที่เรียบง่ายที่สุด แต่เขาก็มองโลกในแง่ดีเสมอ จัดการเนื้อปลาเสร็จเอียนก็ทาเกลือทะเลสีน้ำตาลแดงหมัก แล้วเอาเหรียญเงินออกจากขี้เถ้าเตา จุดไฟ เหรียญเงินที่ฮีเลียสให้ต้องการทำให้ดูเก่าต้องบ่ม อีกสักพักแต่เอียนไม่รีบเงินเก็บและผงยาสลบของออสมันเป็นทุนที่ใช้ได้อย่างปลอดภัย พอให้อยู่ได้สบายพักใหญ่ ขณะเตรียมย่างปลาเขาตั้งใจจะจัดการสมุนไพรที่ผู้เฒ่าภูเดให้ด้วย พูดถึงหญ้าเบอร์เลียสงบจิต หยิบกล่องไม้ดวงตาเด็กชายขยับเล็กน้อย นั่นเป็นพืชยกระดับระดับไหนกัน เอียนได้ การมองเห็นล่วงหน้า มาสักพักแล้วเขาคิดว่าตนยังไม่ได้ขุดค้นศักยภาพของลิขิตเวทนี้จนหมด แต่อย่างน้อยเขาก็แยกประเภท สี ต่างๆที่ปรากฏในการมองเห็นล่วงหน้า สรุปเป็นระบบคร่าวๆ เมื่อเปิดการมองเห็นล่วงหน้าโลกในสายตาเอียนจะกลายเป็นโลกที่ประกอบด้วยไอหมอกหลากสี ตามแนวโน้มจากร้ายถึงดีความดีเลวและความหายากของสิ่งของ สามารถแบ่งเป็นหมวดหมู่และระดับต่างๆ ดำกับแดงแทนโชคร้าย เทาขาวฟ้าม่วงแทนความหายากของสิ่งของ และทองที่ยังไม่สามารถกำหนดได้ แยกต่างหาก ตามสัญชาตญาณของเอียนและเหตุการณ์ที่เขาประสบ สีดำแทนวิกฤตความตาย ตายแน่ถ้าไม่ดิ้นรนสุดชีวิต จะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอันตรายระดับ เด็กแปดขวบสู้กับลุงที่เสพเห็ดคลั่งและร่วมมือกับชนพื้นเมือง สีแดงคือเคราะห์ร้ายมีอันตรายถึงชีวิตแต่ไม่ถึงตายและไม่แน่นอนตัวอย่างคือ เลือกผจญภัยทางเหนือจะถูกเสือดาวป่าฝูงหนึ่งโจมตี แค่ไม่ไปก็ไม่เป็นไร และถ้าเจอจริงๆก็ไม่แน่ว่าจะสู้ไม่ได้ นี่คือตัวแทนโชคร้าย ต่อมาคือตัวแทนความหายากของสิ่งของ สีเทาครองพื้นที่ส่วนใหญ่ในการมองเห็นล่วงหน้า แทนคุณภาพต่ำมีตำหนิและเก่าหรือวัตถุดิบทั่วไปที่ไม่ผ่านการแปรรูป เช่นทรายและดินอิฐกระเบื้องเก่าและโต๊ะไม้ที่ใช้มาสิบกว่าปีเป็นต้น สีขาวน้อยกว่าสีเทาแทนความธรรมดาปกติเฟอร์นิเจอร์ใหม่หรือวัสดุที่ผ่านการแปรรูปเช่นอิฐเผาแก้วและน้ำมันสาหร่าย ไอหมอกสีขาวมีความเข้มจางๆที่สุดใกล้เทาเป็นเก้าอี้ไม้แดงที่ใช้มาครึ่งปี ส่วนเข้มที่สุดคือดาบสั้นเหล็กกล้าที่แขวนหน้าร้านช่างตีเหล็ก มูลค่าประมาณห้าทาเลอร์เป็นผลงานชิ้นเอกของช่าง ส่วนสีฟ้าคือหายากเหนือกว่าวัสดุธรรมดาทั่วไปทั้งหมด ส่วนใหญ่เกี่ยวกับวัสดุยกระดับ มีผลพิเศษไม่ธรรมดา กระดูกประหลาดของออสมัน ผงยาสลบลูน่าล้วนอยู่ในหมวดนี้ สุดท้ายสีม่วงคือแทบไม่มี เอียนก็ไม่รู้ว่าสีม่วงแทนอะไร เพราะนั่นคือแสงที่เห็นไกลๆตอนผ่านคฤหาสน์บารอน ทั้งท่าแฮร์ริสันมีแต่คฤหาสน์บารอนที่มีแสงสีม่วง ที่อื่นไม่ว่าจะรวยแค่ไหนลึกลับแค่ไหนก็แค่ไอสีฟ้า คุณภาพต่ำเทาธรรมดาขาวหายากฟ้าแทบไม่มีม่วง นี่คือลำดับขั้นของสิ่งของที่เอียนรู้ตอนนี้ เหนือกว่านี้อาจมีระดับ ยอดเยี่ยม มหากาพย์ อมตะ ตำนาน ที่สูงกว่าแต่นั่นเป็นอีกเรื่องอย่างน้อยตอนนี้เอียนยังไม่เคยเห็นสิ่งของระดับนั้น ส่วนแสงสีทองรอบตัวอาจารย์ฮีเลียด ตอนนี้เอียนก็ยังไม่รู้ว่าแสงทองที่หมุนวนรอบฮีเลียดคือหมวดหมู่อะไร เป็นของ โชคชะตา หรือ ความมหายาก และสีทองเป็นยอดเยี่ยมมหากาพย์หรือตำนานที่อยู่เหนือสีม่วง หรือแม้แต่ตำนาน ไม่รู้ทั้งหมดจึงต้องแยกหมวดหมู่ต่างหาก สิ่งเดียวที่เขารู้คือแสงทองเปลี่ยนแปลงอนาคตของเขาได้ ครั้งนี้ที่ตลาดปลาเอียนแน่ใจว่าความสามารถของเขาแยกแยะวัตถุดิบหายากที่ซ่อนอยู่ในวัตถุดิบทั่วไปได้จริง แม้ไอหมอกสีเทาขาวจะมากแค่ไหน ก็ไม่อาจบดบังแสงสีฟ้า ลองดู ตอนนี้เอียนเปิดการมองเห็นล่วงหน้า สังเกตสมุนไพรในกล่อง หญ้าเบอร์เลียสงบจิตคล้ายหญ้าแหลม แต่คมกว่าปลายเหมือนเข็มสนทั้งต้นเขียวเข้มมีขนขาวบางๆ เคลือบสัมผัสแล้วเจ็บเล็กน้อยกลิ่นเหมือนยางสนจางๆ มันมักขึ้นพร้อมหญ้าแหลมมีแต่คนเก็บสมุนไพรที่ชำนาญถึงจะแยกมันออกจากหญ้าทั่วไปได้จากรูปร่างปลายที่ต่างกัน ในห่อยาเป็นหญ้าเบอร์เลียสงบจิตที่ตากแห้งแล้ว มีฤทธิ์สงบจิตดีกว่าแต่ออกฤทธิ์ช้ากว่าส่วนที่เพิ่งตัดใหม่จะมีสีเขียวอ่อนกว่า ใช้เป็นยาแก้ปวดฉุกเฉินได้แต่ไม่มีฤทธิ์สงบจิต ในสายตาเอียนทุกอย่างกลายเป็นไอหมอก ในการมองเห็นล่วงหน้าห่อยาเป็นสีฟ้าอ่อนส่วนใหญ่เพราะในกล่องยามีสมุนไพรเสริมอื่นๆอีกมาก หญ้าเบอร์เลียสงบจิตเป็นตัวยาหลักมีสีฟ้า ส่วนวัตถุดิบอื่นเป็นสีขาวธรรมดา แบ่งเป็นสิบวันอย่างใส่ใจจริงๆ พึมพำเอียนหยิบยาหนึ่งห่อจากกล่อง เขาพินิจพิเคราะห์ครู่หนึ่งแล้วแกะออกใส่ลงในน้ำสะอาดที่เดือด และในลมหายใจที่สองหลังสมุนไพรจมน้ำ ไอน้ำพวยพุ่งกลิ่นหอมจางๆเติมเต็มห้องได้กลิ่นเหมือนฝนพรำในต้นฤดูใบไม้ผลิที่ยังเย็น ต้มยาต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงพอดีกับย่างปลาไฟแรงแล้วไม้สนเผาไหม้จะมีกลิ่นไม้ธรรมชาติ เอียนใช้ไม้เสียบเนื้อปลาอวบอ้วนที่จัดการแล้วหนีบไว้ข้างไฟ แล้วก็รอ ใต้อุณหภูมิสูงของเปลวไฟเกลือที่ทาบนเนื้อปลาเริ่มตกผลึกหลุดออก ผิวนอกของเนื้อปลาก็แห้งย่นแล้วแตกแต่ที่ตามมาคือเนื้อชั้นในที่นุ่มละเอียด น้ำมันหอมพุ่งออกมาหยดลงจากการย่างของไฟ บางครั้งทำให้ไฟลุกแรงขึ้นทันที ส่งเสียงฮู้ฮู้ ในบ้านเร็วๆนี้ก็เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของสมุนไพรและไขมัน ได้กลิ่นเนื้อร้อนร้อนฟุ้งเอียนที่หิวมานานก็อดรู้สึกสะท้อนใจไม่ได้ เนื้อปลาดีขนาดนี้แม้แต่ไม่หั่นกินดิบรสชาติก็คงไม่เลว เขาหยิบเนื้อปลาย่างที่สุกแล้วชิ้นหนึ่ง ในการมองเห็นล่วงหน้าชิ้นปลาย่างมีไอหมอกสีฟ้าอ่อนเรืองแสงล้อมรอบที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า ไอระเหยของอาวุธลึกลับแฝงรสชาติลึกลับและน่าลิ้มลอง เอียนที่หิวตั้งแต่อยู่ตลาดปลากลืนน้ำลาย กัดคำหนึ่ง ทันใดสัมผัสร้อนระอุเติมเต็มปากรสเค็มอ่อนๆของเกลือทะเลผสานกับความสดนุ่มและกลิ่นหอมของไขมันปลาเป็นรสเลิศจริงๆ เอียนเคี้ยวเนื้อปลาน้ำเยิ้มสองสามที รู้สึกได้ชัดถึงความลื่นไหลที่ฟันตัดผ่านเนื้อปลา สัมผัสพิเศษของเนื้อปลาผสานรสชาติน้ำทะเลกลืนลงท้อง กระเพาะที่รอนานก็เริ่มย่อยและคำที่สองก็กัดลงไปแล้ว พร้อมกับเนื้อปลาคำแล้วคำเล่าถูกกลืนลง ไหลลงท้องไอหมอกสีฟ้าละลายในท้อง ความรู้สึกพึงพอใจผ่อนคลายสบายใจแผ่ไปทั่วร่างขับไล่ความเหนื่อยล้าแม้แต่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าก็รู้สึกชาชานั่นคือพลังที่เลือดพุ่งไปถึงปลายสุด ในตอนนี้เอียนรู้สึกว่าพละกำลังของตนกำลังฟื้นคืนอย่างรวดเร็ว พร้อมกับต้นกำเนิดเสมือนที่เป็น หัวใจดวงที่สอง เริ่มทำงานเขารู้สึกว่าในลำไส้กำลังพุ่งพลังใหม่ออกมา นั่นเป็นพลังชีวิตอีกชนิดที่ต่างจากพละกำลัง มันกวาดผ่านทุกซอกมุมของร่างกาย ทำให้กล้ามเนื้อและอวัยวะเปี่ยมชีวิตชีวา ความรู้สึกนี้แปลกมากราวกับว่าสภาพที่เขาเคยคิดว่าสุขภาพดี แข็งแรงกระปรี้กระเปร่าจริงๆแล้วเป็นแค่สุขภาพกลางกลางห่างไกลจากขีดจำกัดของพละกำลัง ไม่เพียงเท่านั้น ในตอนนี้เด็กชายรู้สึกไหวว่าตรงหัวใจของตนที่ต้นกำเนิดเสมือนอยู่ราวกับมีน้ำวนเล็กๆมันกำลังหมุนเต้นราวกับหัวใจสูบฉีดเลือดทั่วร่าง กลั่นและบริสุทธิ์พลังที่ต่างจากพละกำลัง ที่เรียกว่า ต้นกำเนิด จากลำไส้และเลือด แล้วส่งต้นกำเนิดที่บริสุทธิ์กว่า ไปทุกซอกมุมของร่างกาย อดครางเบาๆไม่ได้เอียนรู้สึกว่าทั้งตัวราวกับถูกลมหนาวพัดทั้งวัน แล้วกลับบ้านมาแช่อ่างน้ำอุ่นกำลังดี สบายขนาดนั้น ไม่เพียงเท่านั้นพละกำลังที่เต็มเปี่ยมกว่าผุดขึ้น หูตาก็ไวขึ้น ตอนนี้เอียนกระปรี้กระเปร่ากว่าเดิมมาก สภาพกำลังก้าวสู่จุดที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา เมื่อฮีเลียสกลับมาถึงบ้านก็ประหลาดใจไม่ได้ กลิ่นนี้สงสัยตั้งแต่นอกบ้านแล้วเข้าบ้านก็ยืนยันได้อัศวินชราอุทานด้วยความตกใจ กลิ่นสมุนไพรและกลิ่นอาหารต้นกำเนิด วัตถุดิบยกระดับ เด็กคนนั้นได้มาอย่างไง เขาสงสัยรีบเดินเข้าบ้านพอดีเห็นเอียนกำลังหยิบเนื้อปลาย่างที่ส่งกลิ่นหอมน้ำมันสี่ชิ้นวางบนจาน อาจารย์ค่ำนี้เหนื่อยแย่เลย เห็นอัศวินชรากลับมาเอียนที่เพิ่งต้มยาสมุนไพรสงบจิตเสร็จกำลังจะเอาไปพักไว้ที่มืดหนึ่งวันหันมา เขายิ้มทักทาย นี่มีปลาย่างเพิ่งทำเสร็จ น่าเสียดายไม่มีซอสและน้ำมันไม่งั้นรสชาติอาจดีกว่านี้ จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน